ลิซ่าลลิสามโนบาลจาก itgirl สู่ presenter brandambassador spokespersonbrand และ muse ได้อย่างรวดเร็ว อะไรทำให้เขาได้รับความสนใจในตัวแบรนด์สินค้าขนาดนั้นกันนะ คลิปนี้เรามาลองวิเคราะห์กันดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ต้องยอมรับนะครับว่าปี 2020 นี้ลิซ่ามาแรงมากๆเลยทีเดียว เธอดังข้ามทวีปแบบไม่แยแสโควิดเลยสักนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องชื่อเสียง หรือเงินทอง ล้วนสัมพันธ์กันไปในทางที่ดีขึ้นแบบก้าวกระโดด หลายแบรนด์ดังระดับ A-list ขึ้นไป ล้วนแล้วต้องการตัวเธอเพื่อเข้ามาร่วมงานเป็นจำนวนมาก อย่างที่เห็นกันในปีนี้ครับคุณผู้ชมครับ ในฝั่งจีนและก็ฝั่งยุโรปมาแรงเอามากๆเลยทีเดียว ตัวอย่างเช่นนะครับในจีนลิซ่านั้นได้รับหน้าที่เป็น spokesperson brand ให้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มดาวนี่ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือยักษ์ใหญ่ของโลกอย่าง P&G หรือแม้แต่เป็น spokesperson brand ให้กับนมรายใหญ่ของจีนอย่างเจนโกลี่ฮังกัวชิงกลูซึ่งเป็นของบริษัทเมืองนิวโดยเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือเมืองเมืองกูเดลี่กรุ๊ปคอมพานีลิมิเต็ดของบริษัทนมที่ใหญ่ที่สุดอันดับ 11 ของโลก หรือแม้แต่ในการรับหน้าที่เป็น spokesperson brand ให้กับเกม brawlstar ทางฝั่งจีนในเครือของ Tencent ซึ่ง Tencent นี้นะครับเป็นบริษัทที่ร่ำรวยที่สุดในจีน รวยกว่าอาลีบาบาเยอะเลยทีเดียว และล่าสุด vivo ครับเจ้าพ่อสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรายของจีน ก็ได้เชิญลิซ่าร่วมขึ้นแท่นเป็น endorser คนใหม่เพื่อเปิดตลาด vivo S7 สู่สากล และไปทางฝั่งทางยุโรปกันบ้างครับ ที่ฝรั่งเศสนั้นลิซ่าก็ได้รับเลือกให้เป็น muse ของ celine แบรนด์หรูระดับ luxury ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานกว่า 75 ปี ซึ่งเอดิสลีมานดีไซเนอร์ของ celine ได้เป็นคนเลือกเธอด้วยตัวเอง ถัดจากฝรั่งเศสไปอิตาลีครับ ที่ล่าสุดนั้นลิซ่านั้นได้รับเลือกให้ทำหน้าที่เป็น brandambassador ให้กับ bvlgari แบรนด์หรูระดับ luxury เช่นกัน และนอกจากนี้แล้วนะครับบ้านเกิดของเธอเองอย่างประเทศไทยลิซ่าก็ได้รับหน้าที่เป็น presenter ให้กับ ais ค่ายมือถืออันดับหนึ่งของไทย ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีมูลค่าทางหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงเป็นอันดับที่ 2รองจากปตท.โอ้ <laughs> พูดไปพูดมาครบทุกตัวเลยแฮะ คำเตือนในคลิปนี้อาจจะมีการกล่าวถึงบุคคลหลากหลายท่านเพื่อยกประกอบคลิปไม่ได้มีเจตนาต้มหม้อเพื่อชงมาม่าแต่อย่างใด และคลิปนี้จากช่อง ARAI CHANAL เป็นคลิปอวยเต็มรูปแบบอวยบนหลักฐานที่เป็นความจริงที่ถูกบันทึกเอาไว้ตามสื่อต่างๆชั้นนำไม่ได้มโนขึ้นมาจากคีย์บอร์ดอันละ199 บาทแต่อย่างใดเดย์บอกให้ฮู้เอาไว้ตรงนี้นะฮะ หลายคนอาจจะอินกับคำว่า itgirl นะครับ แต่หลายๆคนนั้นก็กระหัวแคลกแคลกแคลกเหมือนกับผมเอง ว่าitgirl นั้นมันคืออะไร แปลตามตัวแล้วมันแปลว่ามันผู้หญิง ศัพท์แปลกประหลาดบ้าบอคอแตกนี้ใครเป็นคนตั้งขึ้นมากันเนาะคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาทุกคนนั้นไปถอดรหัสคำว่า itgirl กัน เพราะว่าลิซ่าถูกเรียกแบบนี้จากสื่อต่างประเทศหลายสำนัก และก่อนที่จะเข้าไปถึงเนื้อหาข่าวของลิซ่าผมจะพาทุกคนนั้นไปหาคำตอบคำว่า itgirl กันก่อน ถ้าพร้อมแล้วปะ It girl คำนี้นะครับเป็นคำใช้เรียกเฉพาะ ซึ่งจะบ่งบอกให้เห็นถึงลักษณะทางเพศทางฝั่งสตรีมันคือสัญลักษณ์ของทัศนคติที่มีต่อเพศแห่งยุคนั้นๆ ซึ่งคำว่า it girl เนี่ยนะครับโดยส่วนมากจะได้รับการยอมรับจากสื่อแล้วเรียบร้อย โดยบางคนนั้นอาจจะได้รับการยอมรับเพียงแต่สื่อในประเทศ แต่สำหรับใครบางคนนั้นก็อาจจะได้รับการยอมรับจากสื่อต่างประเทศเช่นกัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับชื่อเสียงและอิทธิพลของตัวบุคคลที่ถูกสื่อนั้นเรียก และก็มอบฉายาว่า it girl ให้นั่นเองครับ it girl นั้นคือผู้หญิงที่ไม่ได้ถูกแบ่งแยกตามสีผิว ไม่ได้มีสีผิวเข้ามาปะปน และไม่ได้วัดจากรูปพรรณสันฐานว่าจะต้องสวยงามราวกับนางฟ้า แต่ทว่าฉายานามที่มอบคำว่า it girl ให้ นั่นคือสตรีสาวที่มีความโดดเด่นหลุดออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม จะมีแรงดึงดูดทางเพศ โดยไม่ต้องโอ้อวดใดๆนั่นเอง หญิงสาวที่ได้รับฉายานามว่า it girl นั้นคือผู้หญิงที่มีเอกลักษณ์ มีความสวยและความงามนำเทรนด์ซึ่งหญิงสาวกลุ่มนี้มักจะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และดังระดับ Public ในวงการแฟชั่นและวงการบันเทิง คำว่า it girl นี่นะครับคือวลีคลาสสิกที่เป็นคำแสลงหรือคำพิเศษที่เชื่อกันว่าคำนี้ถูกใช้ในสังคมอังกฤษชั้นสูงราวๆศตวรรษที่ 20 และขอแทรกข้อมูลนิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับ หลายคนอาจจะงงคำว่าศตวรรษที่ 20 คือช่วงไหน ศตวรรษที่ 20 ก็คือในช่วงคริสตศักราช 1901 ถึง 2000 นั่นเองครับคุณผู้ชมคำว่า it girl ในช่วงแรกนั้นเขาว่ากันว่ามันถูกถอดออกมาจากบริบทหนึ่งในเรื่องสั้นที่เขียนโดยนักกวีและนักเขียนเรื่องสั้นชาวอังกฤษที่มีผลงานโดดเด่นเป็นประจักษ์อย่างเมาคลีลูกหมาป่านามว่าโจเซฟลัจจัดคิปลิงโดยในปี 1904 ลัจจัดคิปลิงนี้นะครับได้เขียนเอาไว้ว่า It isn't beauty so to speak, not good talk necessarily, it's just it. และข้อความนี้เองก็ได้เข้าไปอยู่ในหนังสือเรื่อง It ที่ค่าย Paramount Studio สร้างขึ้น ซึ่งหนังสือนี้คือหนังเงียบนะครับ งงอะดิ หนังเงียบคืออะไร ใช่ครับผมก็งง หาข้อมูลทีแรกก็งงอยู่พักหนึ่ง จนไปเจอข้อมูลที่เพิ่มเติมขึ้นมา ที่เขาได้บอกว่าหนังเงียบก็คือหนังที่ไม่มีเสียงในฟิล์ม แต่ทว่ามีดนตรีเล่นประกอบหนังแบบสดๆ ในขณะหนังนั้นฉายอยู่นั่นเอง ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ นั่นก็คือมันก็จะเหมือนกับหนังกลางแปลงบ้านเราสมัยก่อนนู้นเลยทีเดียว ซึ่งมีคนให้เสียงเพียง 2-3 คน ในขณะที่หนังฉายไปก็จะพากทับไปอีกทีหนึ่ง 1 คนพากได้หลายเสียง ถ้ามองจอหนังอย่างเดียวก็จะคิดว่าเสียงผู้หญิง แต่ถ้าหันหน้าไปที่ตัวฉายก็จะเห็นว่าเป็นผู้ชายพากเสียงผู้หญิงแทน อารมณ์ประมาณนี้ <laughs> ซึ่งหนังเรื่อง It นี้นะครับคุณผู้ชมครับนำแสดงโดยคาร่าโบซึ่งประโยคข้างต้นนั้นกลายเป็นที่สนใจไปทั่วโลกในปีคริสตศักราช 1927 โดยคุณเอลินอร์กรินเจ้าของหนังสือ It ได้ให้ความหมายของประโยคที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้นะครับ เขาได้ให้ความหมายว่าด้วยสิ่งนี้ It คุณชนะผู้ชายทุกคนได้ถ้าคุณเป็นผู้หญิง และคุณชนะผู้หญิงทุกคนได้ถ้าคุณเป็นผู้ชาย สิ่งนี้ it อาจจะเป็นได้ทั้งจิตใจและเสน่ห์ทางกายนั่นเอง และคุณกรีนเจ้าของผลงานหนังสือและอิทนี้ก็เป็นคนที่มีชื่อเสียงในด้านนักประพันธ์ และเขาคือผู้ประดิษฐ์และเล่นคำว่า it girl ขึ้นมา ถึงแม้ว่าคำว่า it girl เนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นมาก่อนเขา และหนังสือก่อนเขาก็ตาม แต่คุณกรีนเนี่ยคือผู้ที่มีอิทธิพลของการใช้วลีนี้จริงๆ ในวัฒนธรรมยุค 1920 นั่นเอง ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายนั่นก็คือ it girl นี้มีมานานแล้ว แต่ว่าคุณกรีนนำแนวคิดคำว่า it girl นี้มาใช้ใหม่นั่นเอง และแน่นอนครับว่าคำว่า it girl นี้คือคำที่ทุกคนในวงการโลกล้วนใฝ่ฝันที่จะถูกเรียกสักครั้งหนึ่งในชีวิต เพราะมันหมายถึงผู้หญิงที่มีความสวยนำสมัยและมีแรงดึงดูดทางเพศโดยไม่ต้องทำอะไรเลย และตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมานะครับ คนที่ได้รับฉายาว่า It Girl นี้ แต่ละคนก็ไม่ใช่จะเป็นคนที่สวยที่สุดในจักรวาลแต่อย่างใด แต่หากว่าบุคคลเหล่านั้นมีความเป็นธรรมชาติ และมีความเป็นดาวในตัวเองที่สูงมาก ถึงแม้ว่าเขานั้นจะนั่งเฉยๆก็ตาม ตัวอย่างเช่นคุณคาราโบครับที่เป็นนักแสดงสาวในภาพยนตร์เงียบเรื่อง It ในปี 1927 ซึ่งก่อนหน้านั้นเธอนั้นก็ได้รับฉายาคำว่า It Girl อยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว โดยมีนักเขียนบทความสั้นชื่อดังครับในช่วงคริสตศตวรรษที่ 20 ที่ชื่อว่า F. Scott Fitzgerald ที่ได้ออกมาพูดเพื่อขยายคำว่า It Girl ว่ามีบางสิ่งบางอย่างในตัวคาราโบ สามารถที่จะกระตุ้นชีพจรของเหล่าชายหนุ่มในประเทศนี้ให้เต้นไม่เป็นจังหวะได้ และคาราโบเองนะครับคือต้นฉบับและต้นแบบของวัฒนธรรม It Girl ที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนในยุคปี 1920 และในยุคนั้นเองครับคำว่า It Girl มีอิทธิพลอย่างมากต่อการแข่งขันจากสตรีทุกวงการ เรียกได้ว่าใครถูกเรียกว่า It Girl คนคนนั้นก็จะคือหนึ่งในตำนานจากสตรีเพศแห่งยุคแน่นอน และหลังจากนั้นมาถึง 20 ปีเลยนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นมา 20 ปี It Girl เนี่ยก็มีคนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในปี 1940 ที่ชื่อว่ากอเลีย เวนเดบิล ซึ่งส่วนนี้คุณผู้ชมนั้นสามารถหาอ่านได้ตามหนังสือทั่วไป หรือเว็บไซต์ของ Vogue Thailand และในแต่ละประเทศนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมี It Girl ที่เกิดขึ้นตามวาระต่างๆ แต่ทว่าจะถูกเรียกจากสื่อในประเทศเสียมากกว่า มีส่วนน้อยมากๆครับคุณผู้ชมครับที่จะถูกขนานนามว่า It Girl ข้ามชาติขึ้นมา เช่นสื่อไทยเรียกดาราจีนว่า It Girl แบบนี้เป็นต้นครับ ที่ผมพูดกล่าวมาเสียยืดยาวขนาดนี้เพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เข้าใจความหมายของคำว่า It Girl ได้ดีขึ้น และในปี 2020 ลิซ่าและลิสามโนบาล นักร้องไอดอลเคป๊อปสัญชาติไทย วงแบล็กพิงก์ก็ถูกต่างชาติเรียกว่า It Girl เช่นกัน โดยเฉพาะสื่อจีนครับ ที่เป็นสื่อด้านแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ แน่นอนครับว่าการถูกเรียกว่า It Girl ที่หมายถึงสัญลักษณ์ทางเพศมันคือความฝันของสาวๆทุกยุค เพราะคำนี้นั้นไม่สามารถพูดขึ้นมาเองได้ หรือแม้แต่แต่งตั้งให้ตัวเองได้และไม่สามารถปั่นกระแสเพื่อที่จะให้คำนี้ได้มาเช่นกัน ดังนั้นคลิปนี้ผมจะมาลองวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมลิซ่าถึงได้รับฉายาว่า It Girl จากสื่อจีนแผ่นดินใหญ่ พร้อมทั้งไขปริศนาว่าทำไมลิซ่าถึงได้รับความไว้วางใจจากแบรนด์สินค้าระดับ luxury ให้รับหน้าที่เป็นโฆษกผลิตภัณฑ์แบรนด์โดยที่ผมจะวิเคราะห์จากรูปพรรณการวางตัว อิทธิพล และชื่อเสียงของเธอ ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่มีความสูงเพียง 167 เซนติเมตรและหนักราวๆ 44-46 กิโลกรัมเท่านั้น แต่ด้วยรูปร่างและสัดส่วนของเธอ มันจึงดูราวกับว่าเธอมีรูปร่างที่สูงเหมือนกับนางแบบระดับ 170 เซนติเมตรขึ้นไป ด้วยช่วงขาที่เรียว ยาวและสวย เวลาเธอใส่เสื้อผ้าไซส์ S จึงดูสวยเหมือนกับหุ่นลองชุด บวกกับหน้าตาที่ perfect ของเธอ จึงทำให้ใส่เสื้อผ้าที่เลวร้ายขนาดไหน ก็เอาเธอไม่ลงจริงๆ ดังนั้นจึงจะเห็นชุดประหลาดๆอยู่ในตัวของเธอเสมอ จนบางทีเห็นแล้วก็งงนิดหน่อย แต่ไม่เข้าใจเอามากๆ ว่าทำไมถึงเป็นชุดนั้น แต่ก็ยังว่าครับ ถ้าอยู่ในตัวของลิซ่าแล้ว เธอมักจะพาชุดรอด และไม่ใช่ชุดที่พาเธอรอด <laughs> เอาจริงๆลิซ่าไม่ใช่คนที่สวยมากที่สุดในบรรดาเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ แต่ทว่าโครงหน้าของเธอนั้นมีเสน่ห์ชวนมอง มองแล้วยิ้มแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียว เธอมีแรงดึงดูดทั้งเพศเดียวกันและก็เพศตรงข้าม เธอคือศูนย์รวมของความดีงามที่เหล่า LGBT เห็นแล้วชอบนั่นเอง เบ้าหน้าฟ้าประทานของลิซ่าถูกศัลยแพทย์และผู้เชี่ยวชาญได้หยิบยกขึ้นมาพูดแล้วพูดอีกตัวอย่างเช่นนะครับ มีสื่อศัลยแพทย์ของเกาหลีใต้ได้ออกมาบอกว่าลิซ่ามีดวงตาที่ใหญ่เมื่อเทียบกับสัดส่วนของใบหน้าของเธอ มันจึงทำให้รู้สึกว่าหน้าของลิซ่านั้นคล้ายกับตุ๊กตา และปากของลิซ่าที่มีขนาดใหญ่กำลังพอดี เวลาทาลิปสติก ไม่ว่าจะทาสีไหน เฉดไหน แบบไหนก็ตาม ก็จะดูสวยเสียหมด เมื่อรูปร่างที่ดีกับหน้าตาที่ยอดเยี่ยม แน่นอนครับว่าการวางตัวของลิซ่าก็ไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอน ลิซ่าคือคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระ แต่อิสระของคนไทยคือขนบธรรมเนียมที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่บรรพบุรุษไปลามาไหว้ เดินผ่านผู้ใหญ่ให้ก้มหัว สิ่งเหล่านี้ล้วนติดตัวลิซ่าไปเกาหลีตั้งแต่เธอนั้นไปเหยียบแผ่นดินแห่งผักดองตั้งแต่อายุ 14 ปี ซึ่งจะเห็นได้ว่าลิซ่านั้นเป็นคนที่รู้จักพูด และถ้าเธอคิดว่าไม่ปลอดภัยในคำพูด เธอก็จะไม่เอื้อนเอ่ยคำนั้นออกมา ลิซ่าเป็นผู้หญิงที่แสดงอารมณ์ได้หลากหลายตามสิ่งที่กระทำในตอนนั้นๆได้อย่างดี เธอรู้ว่าต้องเล่นตอนไหน ต้องจริงจังตอนไหน และหลาย ๆ ครั้งสื่อก็มักจะชมเธอในเรื่องของการทำงานเช่นกัน ลิซ่าเป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย เวลาทำงานกับเธอแล้วคนที่ทำงานด้วยมักจะมีความสุขระหว่างทำงาน เช่นกัน เมื่อทำงานง่ายกับคนที่วางตัวเป็น เธอจึงมีอิทธิพลที่สร้างขึ้นมาแบบไม่รู้ตัว เพราะว่าถ้าทำงานกับคนที่ทำงานเป็นและทำงานง่าย ทีมงานที่ทำงานด้วย มักจะให้เกียรติกับเธอ ซึ่งคนเบื้องหลังก็จะเอาไปพูดกันแบบปากต่อปากว่าทำงานกับลิซ่านะทำงานง่าย ทำงานสะดวก จึงกลายเป็นว่าอยากจะมีคนร่วมทำงานกับลิซ่าในเบื้องหลังอย่างมากมาย ซึ่งมันก็ทำให้ลิซ่ามีภาพลักษณ์ที่ดีตามไปด้วย ลิซ่ากลายเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในทุกๆด้านในระนาบเดียวกัน ไม่ได้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดดเด้งหนีออกไปกันมากอย่างมีนัยยะ ชื่อเสียงในด้านแฟชั่นแน่นอนครับว่าเธอได้รับฉายาว่าแฟชั่นไอคอน ด้วยคำนี้นะครับมันไม่ได้มาง่ายๆ และไม่ใช่ว่าจะเรียกกันง่ายๆ เพราะคุณต้องมีชื่อเสียงที่ดี และมีอิทธิพลทางโซเชียลและแฟชั่นที่มากพอในการชักจูงหรือชี้นำแฟชั่นให้ผู้อื่นนั้นสนใจและอยากทำตาม ยิ่งลิซ่าไม่เคยมีข่าวด้านลบที่เธอสร้างขึ้นมาเองเลย มันจึงทำให้ลิซ่าถูกเรียกว่าแฟชั่นไอคอนที่สมบูรณ์แบบมากๆคนหนึ่ง ทั้งรูปพรรณการวางตัวอิทธิพลชื่อเสียงของลิซ่านั้นไปในทิศทางที่บวกหมดเลย แบรนด์ต่างๆทุกระดับจึงต้องการลิซ่าเข้าไป PR และนำเสนอสินค้าของตัวเองทั้งสิ้น เพราะว่าถ้าได้ลิซ่าเข้าไปร่วมงานด้วยแล้วนั้น นั่นหมายถึงการขยายฐานกิจการและชื่อเสียงไปสู่สังคมใหญ่อีกกลุ่มหนึ่ง ที่มีฐานเสียงและอิทธิพลอยู่ทั่วโลก โดยลูกค้ากลุ่มนี้นะครับจะมีอยู่ทุกระดับ และหลากสกุลเงินผ่านลิซ่าเพียงคนเดียว ด้วยสิ่งนี้เองการใช้คำว่า It Girl กับลิซ่าจึงเป็นคำที่เหมาะสมตามที่สื่อวิเคราะห์ใช้กันนั่นเอง และคลิปนี้เองคือคลิปที่ผมนั้นทำขึ้นมาพิเศษเพื่อลิซ่าและคนที่รักลิซ่าครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม และพบกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ